ให้กำลังใจคนทำมาหากินกันต่อกับคุณป้าวัย 64 ปีครับที่ยังสู้ชีวิตเข็นรถขายของหลากหลายอย่างนะครับทั้งข้าวกล่องข้าวแกงผลไม้ขนมหวานต่างๆเหมือนกับเป็นตลาดสดเคลื่อนที่ครับตระเวนขายถึงหน้าบ้านลูกค้าที่ราคาย่อมเยาจังหวัดสงขลาครับ ต้องเข็นรถคันนี้ครับไปตามชุมชนเตาอิฐถนนเตาอิฐเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาทุกวันเลยครับเพื่อไปขายของถึงหน้าบ้านให้กับลูกค้าเจ้าของรถก็คือคุณป้าวัย 64 ปีครับนางสุคนหรือว่าป้าสาวแท่นแสงกับรถรวมสินค้าหรือว่าตลาดสดเคลื่อนที่ก็ว่าได้ครับเพราะว่ามีทั้งข้าวแกงผลไม้ขนมหวานเต็มรถเข็นเลยครับลูกค้าไม่ต้องออกไปหน้าปากซอยรออยู่หน้าบ้านเท่านั้นนะครับ ป้าสาวเนี่ยเป็นคนขยันนะครับหนักเอาเบาสู้ถ้าช่วงเช้าเนี่ยขายของบนรถเข็นแบบนี้หมดแล้วครับช่วงบ่ายก็จะไปรับเอาผลไม้ครับมาวางขายที่ถนนเตาอิฐจนถึงเย็นกันต่อเพื่อเป็นทุนซื้อของมาขายวันต่อไปครับ
ต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงอะฮะ
ตื่นตั้งแต่ตี 3:30
แล้วไปตลาด
ไปตลาดตี 4
อืมแล้วขายทั้งวันไหม
ขายทั้งวัน
แล้วของที่รับมานี่หมดไหมอะฮะ
บางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมด
อืมรายได้เป็นไง
รายได้บางวันก็400 500 300
อืมอยู่ได้นะ
อยู่ได้
อืมตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
64
ยังขายต่อไปไหม
ขาย ต้องสู้ต่อไป
อืมเพราะอะไรล่ะฮะ
เพราะ ต้องสู้ชีวิต
ป้าสาวอยู่ที่ชุมชนเตาอิฐมานานกว่า 40 ปีแล้วนะครับจนเพื่อนบ้านในชุมชนก็รู้จักกันดีจริงๆที่บ้านเนี่ยอยู่กัน2คนกับสามีครับสามีอายุ 65 ปีก็ยังขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่เหมือนกันรายได้ก็ไม่แน่นอนส่วนลูกๆ4คนก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวแล้วนะครับ ป้าสาวบอกว่าตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงดีครับยังเข็นรถแบบนี้วันหนึ่งหลายกิโลเมตรได้อยู่ยังทำงานไหวครับก็เลยไม่อยากจะรบกวนลูกๆเพราะว่าอยากจะดูแลตัวเองให้ได้ก่อนครับ